เนี่ยครับคุณชญญาประกอบอาชีพอะไรครับค้าขายเหมือนกันค่ะอาหารตามสั่งเป็นแม่ค้าค่ะแม่ครัวสิแม่ครัวเอ่อทอะไรอร่อยครับทุกอย่างอะไรไม่อร่อยฮะไม่มีแหมเป็นอาชีพแม่ค้าแม่ครัวจริงๆเลยนะขายตั้งแต่ยุยี่สิบหกนะคะแล้วฮะโอปีนี้ยี่สิบเจ็ดปีนี้ห้าสิบแล้วค่ะปัญหาข้อเข่าเป็นยังไงครับตอนนั้น ก็ครั้งแรกก็ยังไม่ปวดตอนถ่ายครั้งแรกพอมาอายุเริ่มสีม่สิบห้ามันเริ่มปวดนิดหน่อยที่แรกอ่ะพอมานะ่ะเข้างอเขา่าแล้วก็เหยียดไม่ออกงองอ,อย่างไรครบลูกคุณงอสมมุติเรานั่งอ๋อแล้วพับเนี่ยถึงนั่งอย่างนี้เพอพอยืนเงี้ยโอ้โหเหยียดยไม่ออกป<า>ตึงสุดเลยใช่ไหมตึงแล้วก็เวลานอนก็เสียวพัดลมนี่เปิดไม่ได้เลยนอนไม่หลับ มันเสียวแล้วมันปวดหมายถึงปวดบริเวณเขา่จาจระเนี่ยปวดเวลาโดนลมพัดมันจะเย็นเข้าไปในกระดูกเลยโอ้โหไปหาหมอไหมฮะไปค่ะไปแล้วผมว่าต้องไปนวดก่อนใช่ไหมไม่ไม่นิยมนวดไม่นิยมด้วยไม่ชอบด้วยไปหาหมอไม่ชอบคุณหมอมบอกว่าเป็นอะไรฮะคุณหมอบอกว่าเป็นข้ออักเสบข้อเข่าอักเสบค่ะ นี่ก็ฉีดยาเข้าบ้างอะไรบ้างก็รักษามาสองสมปีมันมีอาการบวมมีอาการมีค่ะเป็นแผลช้ำเป็นครั้งแรกก็นึกว่าตอนนั้นไปนเล่นสงการกระโดดลดขึ้นล้มนึกว่าหัวข่าแพงอือห,หัวเข่าแพงแต,แต่จริงจริงมันไม่ใช่แพงก็แล้วมันเป็นเป็นปีไปเลยบวมมากครับหนูก็ตึงมันตลอดรักษากินยาชุดจนแบบอ้วนฉุเลยอะกินยาชุด อันนี้หมอสั่งหรือว่าสั่งหมอสั่งด้วยหมอเขาหมอหมอแผนปัจจุบันนะฮะไม่ใช่หมอตีใช่ไหมฮะใช่ค่ะก็ถามบอกว่าโทรไปถามหมอบอกว่าเป็นที่ยาไหมคะเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูบวมจังเลยแล้วมีคนทักว่าอ้วนมากจากห้าสิบห้าก็ขึ้นเป็นหกสิบห้าอะไรประมาณโอ้โหสิบกิโลสือกิโลขึ้นตอนนั้นหมอวิ่ชายบอกว่าเป็นข้อข่าเสื่อมค่ะนะครับให้ทานยาให้ทานยาแล้วสั่งให ทำอะไรต่อไหมฮะมีกายภาพมีก็ให้ออกกําลังกายเราก็ออกมาก็ไม่ได้ยิ่งออกก็ยิ่งปวดก็ยิ่งเจ็บคเจ็บมากพอดีก็มาปีเนี้ยค่ะก็ได้รู้จักผู้แนะนําแต่ก็สั่งมาทานเองโดยตรงก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะสั่งกันเดี๋ยวเรียนถามอาจารย์ทั้งสามท่านก่อนว่าจากการวิจัยของคุณหมอที่บอกว่า คือปกติเวลายืนต้องเป็นคนยืนทํากับข้าวเองค่ะตลอดทั้งวันยืนตลอดทั้งวันเลยฮนะขายตั้งแต่กี่โมงกี่โมงตั้งแต่หกโมงเช้าก็ถึงสามทุ่มอ่ะโอ้โหถ้าเกิดลูกค้าเต็มร้านก็ยืนทาเคลิ้นเลยนะฮะรวยเลยที <c oughs> ตอนนั้นขายดีมากก่อนที่เขาเปิดศูนย์ที่ข้างบ้านอะครับไม่มีลูกน้องเช่นนั้นเพิ่งจะมามีปีสองปีอื็คือทั้งทําด้วยเสร์ฟด้วยค่ะยืนทั้งวันทั้งวันโอ้โห อันนี้ผมว่าพฤติกรรมก็ผิดผิดผิดแล้วใช่ไหมฮะโดยปกติก็ควรจะมีช่วงนั่งพักบ้างนะคะคแต่พอยืนเนี่ยยืนเนี่ยน้ำหนักมันจะลงที่ข้อเท้ากับข้อเข่านะ,ะข้อเข่านี้จะลงเยอะที่สุดะนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างผู้หญิงเนี่ยพออายุ30เนี่ยนะคะกระดูกปกติกระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่าเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งการสร้างและการทําลายไปคู่คกันแต่มันก็จะก่อให้เกิดภาวะที่ สมดุลน่ะนะคะว่าถ้ามันถูกทําลายไปเยอะมันก็สร้างเยอะ,อะให้มันพอ,พอดีพอดีแต่พอหลังอายุ30เนี่ยนะคะการทําลายมันจะเยอะกว่าการสร้าง<ม>นะคะเพราะฉะนั้นอพอถึง30เนี่ยกระดูกรวมทั้งกระดูกด้วยนะไม่ใช่กระดูกอ่อนอย่างเดียวค,คือการทําลายมันจะมีมากกว่าการสร้างเพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มทานอะไรที่จะเสริมสร้างกระดูก นะแต่พอไปถึง40เริ่มปวดใช่ไหมฮะปวดเข้าใจว่านะเนื่องจากน้ำหนักมันกดลงตรงนี้เยอะเพราะฉะนั้นบริเวณกระดูกอ่อนที่ข้อเนี่ยมันจะถูกทำลายไปด้วยนะเพราะฉะนั้นพอมันถูกทำลายมันก็เกิดการอักเสบ,บพออักเสบมันก็ปวดนะฮะและยาที่หมอให้ก็คงจะเป็นยาต้านการอักเสบ นะะไม่รู้มีสเตียรอยเพิ่มเปล่าแต่ปกติเดี๋ยวนี้หมอจะไม่จ่ายอะนะคะคสเตียรอยเขาก็จะจ่ายยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยรแต่ยาต้านการอักเสบพวกนี้ม,นมันมักจะมีผลต่อไตด้วยเพราะฉะนั้นอาการบวมอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ยาไปมีผลต่อไตอะนะฮะทำให้ขับน้ำได้น้อยลงอะไรพวกนี้มันก็เกิดการบวมด้วยแล้วโดยปกติถ้าข้ออักเสบเนี่ยมันก็จะมีการ ปวดบวมร้อนแดงอยู่แล้วคนะแสปวดร้อนค่ะปวดแสบปวดร้อนนั่นนะคะอันนี้จะเป็นอาการที่เขาเรียกว่าเป็นอาการปวดบวมร้อนแดงครับอาจจะแดงแล้วตรงนี้ถ้าจับก็จะอุ่นนะคะนะหลังจากนั้นได้รู้จักกับบิมค่ะก็ทานทานที่นี้ก็ทานบิมคู่ไปเลยเอทานไปทานมามันรู้สึกเบาไงเบาเราแต่ละเรายังเบาเบาหมายถึงเบายังไงฮะเบาปวด อ๋อคืออาการที่ปวดเนี่ยมันทุเลาลงรู้สึกนอนสบายขึ้นนอนสบายทีนี้ยาที่เราซื้อมากินไปหาหมอเราก็ยังไม่เลิกครับก็ทยอยวันละชุดแบบไม่ได้ไปปรึกษาแพทย์อ่ะคือลองลองตัวเองดูทานคู่มาสักประมาณเดือนหนึ่งพอได้เดือนหนูก็จะเหลือสองวันข้งของหมอนะครับ แต่ทานบิมเนี่ยหนูทานแค่วันละสองเม็ดเองนะวันละสองเม็ดก่อนนอนไม่ได้ไม่ได้ว่าทานวันละหกเม็ดรหรืออะไรเลยอสองเม็ดสองเม็ดพอได้ดกระปุกที่สองอมันเบาเอะก็โทรไปไปถามที่คนแนะนาําบ,บอกพี่มันใช่ไหมเนี่ยอืมอะไรเนี่ยหนูก็โทรไปถามเขาบอกใช่ก็ทานมาเรื่อยๆต้องถามว่าบิมเข้าไปทําอะไรทําให้คุณจดใจรู้สึกเบาขึ้นอาจั อันตรกิอาจารย์พีเชษขอให้อธิบายเกี่ยวกับการทํางานของกระดูกอ่อนระหว่างข้อหน่อยนะค,ะครก็คือกระดูกอ่อนเนี่ยจริงๆมันทําหน้าที่เหมือนเป็นฉนวนเพราะว่ากระดูกของเราเนี่ยมันแข็งแล้วก็เปล่านะฮะถ้าเรายืนขึ้นแล้วกระดูกขาไปกระแทกกระดูกและแข้งเนี่ยมันจะหักเลยมันจะบดกันแล้วมันจะปน หักเป็นผงละเอียดเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีฉนวนกันเอาไว้กระดูกอ่อนเนี่ยมันจะทําหน้าที่คล้ายๆกับฟองน้ํามันจะซับน้ําเอาไว้มันจะอยู่ขั้นระหว่างกระดูกสองท่อนนะฮะมันจะอยู่ระหว่างกระดูกสองท่อนแล้วมันก็จะมีช่องตรงกลางนะฮะมันจะหุ้มเอาไว้อย่างนี้แล้วมีช่องตรงกลางเวลาเขาวัดการทํางานของกระดูกเขาจะวัดช่องว่างระหว่างกระดูกอ่อนสองอันเนี่ยถ้าช่องว่างยังอยู่ แปลว่ามันยังดีอยู่แต่ถ้าช่องว่างนี่มันแคบลงแคบลงก็แปลว่ากระดูกอ่อนถูกทําลายไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันทําลายมากเข้ามากเข้ามันก็จะลามไปจนถึงกระดูกเลยอ่าคราวนี้กระดูกกับกระดูกมันก็จะชนกันทีนี้พอเราลุกขึ้นเนี่ยมันก็กระดูกนี่มันก็จะยุบลงไปนิดนึงใช่ไหมฮะเหมือนฟองน้ําคือมันมีน้ําอยู่ข้างในเพราะมันเป็นกระดูกอ่อนมันก็จะบีบน้ําออกไปเพราะน้ําหนักมันกระแทกลงไปใช่ไหมฮะแต่พอเรานั่งอย่างนี้หรือว่านอนไม่มีการกดทับไม่มีการกดทับมันก็จะ ดูดน้ําเข้ามาใหม่มันทำหน้าที่เป็นแบบฉนวนนะคะทีนี้ที่บอกว่าอาการปวดหายไปนะฮะอาการอักเสบหายไปอันนี้ก็เป็นผลจากการที่บิมไปลดอินเตอร์ลิวคิน1นะฮะอย่างที่บอกว่าการอักเสบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อมีอินเตอร์ลิวคิน1หลังทีนี้มันจะหลังเมื่อไหร่หลังก็เมื่อเซลล์มันบาดเจ็บอ่าเวลาที่มันเพราะว่ามันเสื่อมใช่ไหมฮะเวลาเรา ยืนนานๆเนี่ยมันกระแทกถูกไหมฮะมันกระแทกลงไปที่เซลล์กระดูกอ่อนมันก็บาดเจ็บพอบาดเจ็บมันก็เกิดการอักเสบขึ้นพออักเสบปุ๊บมันก็หลั่งอินเตอร์ลิวคินวันพอมันหลั่งอินเตอร์ลิวคินวันอินเตอร์ลิวคินวันนี้จะเป็นตัวเรียกสารสื่อกลางอื่นๆที่เราเรียกว่าสารสื่อกลางการอักเสบซึ่งมันจะหลั่งตามมาอีกหลายสิบตัวแต่ละตัวก็ก่อให้เกิดอย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นปวดบวมร้อนแดงแล้วกดเจ็บ กดกดเจ็บกดไม่ได้นะฮะซึ่งปกติเราทุบลงไปอย่างนี้เราไม่รู้สึกเจ็บแต่ถ้าเราทุบลงไปอย่างนี้อาจจะร้องปวดตัวงอเลยก็ได้นี่คืออาการที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ยังขายขข้าวอยู่ไหมฮะขายค่ะยังยืนเหมือนกันหกโมงเช้าตอนนี้ถึงตีสองแล้วั้งฮะบางครั้งเขาสั่งก็ทำสี่ทุงแล้วยังมีอาการปวดไหมฮะ ก็ไม่มีมีแต่แบบเมื่อยธรรมดาเรายืนบ้างอะไรเงี้ต้องหาเวลาพักบ้างนะคะแต่ายืนอยู่ตลอดเวลบลานั่งพัเพียบฟังพระนี่กว่าจะลุกได้กิ่งโคงอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมากมีอีกอันหนึ่งนะคะถ้าใครอายุเกิน40ขึ้นไปแล้วนะคะอย่านั่งพับเพียบในนี้กจะไม่ถบอไม่มีท่กคนใช่ไหมฮะอ่างั้นเตือนไว้ล่วงหน้าไว่มนคนที่ต่ำกว่าสีบฮะ ถ้า40เกินไปแล้วอย่าพยายามนั่งทับเพียบนั่งขัดสมาินั่งคุกเข่าเพราะอันนี้ทําอันตรายต่อข้อหมดเลยนะคะจะเข้าวัดยังไงฮะท่านก็นอนเหละเดี๋ยวทีเขามีเก้าอี้เล็กๆให้นั่งนะคะเขามีเก้าอี้เล็กๆให้นั่งนั่งแบบนั้นดีกว่าเพราะสังเกตดูว่าพระเนี่ยพระเนี่ยทุกคนเป็นหมดเลยทุกองค์ขอโทษค่ะทุกองค์เป็นหมดเลยนะเพราะว่าเวลาไปวัดเนี่ยพระจะขอยาประเภทเนี่ยค่ะ บอกว่าโยมมียาประเภทนี้ไม่ปวดเวลานั่งพับเพียบสวดเสร็จแล้วลุกไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย่มีพระพุทธรูปนะฮะที่ไม่เป็นคน<า>่ะพระพิสุงสงฆ์นี้เป็นทุกองค์เลยถ้าเลี่ยงนะดานระหว่างพับเพียบกับขัดสมาธิพับเพียบจะแย่ที่สุดเพราะว่าพับเพียบเนี่ยนอกจากข้อมันจะพับแล้วเอวมันบิดด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่หมอนรองกระดูกจะเคลื่อนก็มีครับ ซึ่งถ้าถามนี่ถามเกื่อสุภาุพสตีเพราะวันนี้เห็นหลายท่านด้วยกันเพราะว่าถ้าหมอนรองกระดูกเคลื่อนนี่มันจะอมพาตกินได้นะฮะเพราะงั้นก็คือถ้าเกิดไปในมัสการหลวงพี่นะครับหรือพระพุทธเจ้าก็บอกว่าขออนุญาตค่ะก็อาจจะลงไปกราบแบบพุกเข่าได้แล้วก็ลุกขึ้นมานั่งนะฮะเพราะว่าอย่างขัดสมาธิน้ำหนักจะลงก้นกบครับคือถ้าถามว่า ยืนกับนั่งกระดูกสันหลังรับน้ําหนักอันไหนเยอะที่สุดยืนอ่านั่งยืนกับนั่งอ๋อนั่งนั่งนั่ง่ะนั่งนั่งกระดูกกระดูกสันหลังจะรับน้ําหนักมากที่สุดเวลาเรานั่งเพราะฉะนั้นเวลานั่งนานๆก็จะปวดเห็นไหมคะคนที่นั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาอาการที่ตามมาคือปวดหลังเพราะฉะนั้นอย่าทําอะไรเป็นพฤติกรรมนานๆใช่ไหมฮะก็คือยืนก็คือควรจะมีสลับการนั่ง นะครับถ้านั่งก็ควรจะมีสลับการยืนอย่างคนทำคอมพิวเตอร์ก็ควรจะมีการสลับพับสายตากันบ้างนะครับ